บรรยากาศบ้านเนี่ยรถกระบะชะลอแล้ว
อ๋อรถกระบะมันชะลอฮะ
เนี่ยบรรยากาศบ้านเนี่ยรถกระบะชะลอแล้ว
อ๋อรถกระบะมันชะลอฮะ
เนี่ยเนี่ยสักพักในวินมาแล้ววินบุ๊บบุ๊บ
อ๋อตรงนั้นมีวินใช่ไหม
มีครับเขาน่าจะมี
จอดนะ
ใช่ครับ
รถเก๋ง
จอดช่วยกันแล้วนะเปิดประตูจอดช่วยกันหลายคนเยอะครับเห็นเด็กปุ๊บเขาช่วยกันเยอะอย่างกระบะนี่ก็ลง เห็นว่าเขาช่วยกันเยอะหลายคนอยู่เนี่ยน้องๆนะวิ่งมาแล้วช่วย
และและอาการตอนนี้เป็นไงบ้าง
อาการคือเลือดคั่งในสมองค่ะก็เมื่อวานเลือดออกนิดนึงคุณคุณหมอรอดูอาการว่าวันนี้จะมีเลือดออกเพิ่มไหมถ้าเลือดก้อนใหญ่ก็ต้องผ่าตัดสมองค่ะแล้วก็ใต้ตา กระดูกแตก
กระดูกแตกใต้ตาแล้วไงอีก
ไหปลาร้าหักก็ไหปลาร้าเขาก็ดูว่าจะเชื่อมต่อได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ต้องผ่าตัดค่ะจะมีใต้ตาแล้วก็สมองแล้วก็ไหปลาร้าที่รอรอดูอาการว่าจะได้ผ่าตัดไหมแล้วก็ดูกด้านหน้าด้านนี้แตกเยอะค่ะ
อ๋อ อืม เลยเลยแล้วขาเป็นอะไรไหมขา
ค่ะ ขาตรง ขาขวาจะมีเป็นแผลลึกถึงกระดูก
ขาขวาหรือขาซ้าย
น่าจะขวาค่ะถ้าจำไม่ผิดค่าใช้จ่ายเพราะว่าตอนนี้มันเกี่ยวกับสมองถ้ามันไอ้นี่มันมันจะเยอะเราไม่รู้ว่าพรบอะไร
อ๋อค่าใช้จ่ายเยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าสแกนตอนแรกไปแป๊บเดียวห้าพันกว่าแล้วก็ไม่ถึงชั่วโมงนี่ยอดขึ้นหมื่นสี่แล้วอะค่ะเรากลัวพรบมันไม่นี่แล้วก็เรื่องคู่คดีอะค่ะ
ไม่ใช่ เรื่องรูปคดีด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่นี่ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยเพราะว่านี่ก็จะไปแจ้งความเพราะว่ายังไม่ได้ไปไปแจ้งความเลยค่ะเพราะว่าวานน้องอาการสาหัสมากคุณแม่ก็ต้องไปดูน้องก่อนนะคะ
อ๋อ แล้วมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยไหมตรงเนี้ย
ตรงนี้ฝั่งนู้นน่ะบ่อยอยู่ค่ะ
บ่อยมากเลย
ค่ะฝั่งนู้นมีชนบ่อยอยู่
ฝั่งอ๋อฝั่งนู้นชนบ่อยเลย
ค่ะแต่
รถมันวิ่งเร็วหรือยังไง
ใช่วิ่งเร็วค่ะถนนเส้นนี้รถจะวิ่งเร็ว
อยากจะฝากให้คนใช้รถใช้ถนนว่าใช้ผ่านเส้นเนี้ยยังไงบ้าง
ก็เวลาเห็นทางมาลายก็ให้ชะลอหน่อยอะค่ะ
เหรอ
เพราะรถอย่างที่ชนน้องแบบว่าขับเร็วมาก
เร็วฮะเร็วดู
เร็วมากแล้วรถกระบะเขาจอดชะลอตามคลิปนะคะ
ใช่
จอดแล้วน้องมันก็ต้องรีบวิ่งเพราะว่ารถเขาจอดให้แล้วแต่ว่ารถนั่นมาแบบเร็วมากอะค่ะ
ใช่ จอดให้แล้ว เออชนกระเด็นเลยอ่ะ
ชนกระเด็นเลยอะแล้วมอไซค์ชนแบบว่าเจ็บขนาดนี้คือแบบแรงมากแล้วอะ
แล้วอย่างนี้จะอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไง
เรื่องรูปคดีอะค่ะตอนนี้
ฮะ
เรื่องรูปคดี
เรื่องเรื่องคดีนะ
แล้วก็